สวัสดีค่ะ หมอมิ้นนะคะ แพทย์จีนอาทิตยายศเรืองสา วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการครอบแก้วกันค่ะ การครอบแก้วเนี่ยเป็นการรักษาในศาสตร์การแพทย์แผนจีนอย่างหนึ่ง จะเป็นการ รักษาโดยการที่ช่วยให้ร่างกายระบายพิษออกมาจากร่างกาย ซึ่งพิษในแพทย์แผนจีนนั้นก็คือความเย็น ความชื้น ความร้อนและลมที่เราได้สะสมมาจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เช่นการทำงานในห้องแอร์ การนอนตากแอร์ ตากพัดลม เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสะสมพิษได้ การครอบแก้วนี้จะช่วยเรื่องการคลายกล้ามเนื้อด้วย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ และยังสามารถที่จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ ซึ่งหลังจากการทำครอบแก้วนั้น อาจจะมีอาการปวดตึงเมื่อยล้านิดหน่อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะหายไป ส่วนรอยที่เกิดจากการครอบแก้วนะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะค่อยๆจางลง แล้วก็หายไปเองได้เลยนะคะ ไม่มีอันตรายใดๆคนที่ไม่ควรครอบแก้วนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีโรคติดต่อทางผิวหนัง หรือว่ามีก้อนบวมต่างๆ โดยที่เรายังไม่รู้สาเหตุว่ามันคืออะไรนะคะ รอยแผลเป็นที่มีเลือดนะคะ แล้วก็ยังคนท้องด้วยนะคะ ที่เราจะไม่ครอบแก้วบริเวณเอวและขา สำหรับวันนี้นะคะ การครอบแก้วก็จะมีเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงสามารถที่เข้ามาปรึกษาได้ที่ Majia Clinic ทุกสาขาเลยนะคะ